อยู่กันที่เชียงใหม่ อดจ้า
Standing over in a nightgown. She's got the phone cord twisted round her finger. She's a sight to see.
ท่านั่งรถแดงท่านี้
Why you staring out the window? Oh, with the red eyes, tell me his name has got you tangled up.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ ก็ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เรามาเอารถกันที่ ASAP นะ ลุงกำลังจัดการให้เรียบร้อยอยู่นะคะ เรากำลังจะเดินออกไปเอารถที่จองกันนะคะ ก็ต้องเดินออกมาทางประตู 3 นะ เราจองรถอะไรไว้อะเมฆ
พี่ตัวมันจอง CSR ไว้
คันไหน เจอยัง
ยังไม่เจอ เขาบอกไม่สีอะไรพี่ตัว
เอ้ยสีขาวเขามารอแล้วค่ะ คันนี้นะ นี่ อ้าวผิดคัน คันไหน ถ่ายผิดคันนะแม่
แล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ถ่ายรถเก่ง คันนี้
ใบที่บัตรนะ ไม่ใช่ใบนี้
มาเปิดคลิปที่เชียงใหม่นะคะ มาอยู่ที่ลานจอดรถนะ เดี๋ยวเรามาเอารถที่เช่าไว้นะคะ ก็ทริปนี้นะคะ เป็นทริปเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนนะ เป็นทริปสั้นๆกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเก็บคาเฟ่ได้กี่ที่ ไปกินอะไรบ้าง แล้วก็ไปพักที่ไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวรอเช็ครถก่อนนะนี่กำลังรับรถอยู่นะคะ เราไปดูกันค่ะของคนที่ไม่ต้องใช้แมปสุดท้ายแม่งหลงโอ้ย
ไม่ใช่ U2 ด้วยเวน ไม่ใช่ U2 ด้วย
สุดท้ายก็ต้องกลับมาเปิดแมปอยู่ดีทุก
ต้อง U3
ไม่ไม่แล้วคือยังไม่เปิดแบบยังไม่
คน
search ร้านนะ เหมือนดูจาก map ธรรมดา
ทำไมเรามีเพื่อนแบบนี้อ่ะ
เปิดไปดีกว่า U3
เราจะถึงร้านไหม จริงๆมันแค่ไม่ถึง10 นาทีก็ถึงร้านแรกแล้วนะ
นี่ชื่อร้านอะไรนะ
มา
นี่คือ
ES เหรอ
MAR
วนละวนละ
MAR
Down, yeah. I've been
ตอนนี้มาถึงคาเฟ่แรกแล้วนะคะ ที่นี่ชื่อว่า Mars นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ธีมแบบอวกาศอวกาศหน่อยนะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลกับสนามบินนะคะ ขับรถมาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้ว คือแบบมุมปังมาก มุมอลังการมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้วยว่าสั่งอะไรค่ะ มาถึงก็ถ่ายเลยคุณแม่ มุมอะไรขนาดนี้อะทุกคน นี่มันแบบดูเหมือนหินจริงเลยอะ เหมือนเป็นบาร์ที่เป็นแบบ เหมือนอยู่ดาวอังคารจริงๆแล้วเนี่ย แล้วพื้นเขาก็จะทำเป็นโซนแบบนี้ด้วย เป็นทรายให้มันเหมือนกับว่า เอ้ย อยู่บนดาวอังคารอยู่บนดวงจันทร์จริงๆ
เหมือนเรากำลังจะ
ตรงนี้คือโซนแกรนด์แคนยอนนะคะ
เดี๋ยวให้ไม่ไปยืนได้
สวยมาก เดี๋ยวให้แม่เข้าไปถ่ายรูป
โอเค
แม่แต่งชุดเข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะ อเมริกาอยู่นะ แม่ใส่บูทมาด้วยนะวันเนี้ย
อย่างนี้อยู่
ทริปนี้เรามีพี่ปัดมาด้วยนะคะ พี่ปัดเขาอุปกรณ์แน่นมาก
หนึ่งสองสาม แต่ฝีมือหลวมเยอะ
นี่ <laughs> เล่นตัวเองอ่ะแม่ มุมนี้นะต้องถ่ายช้อนขึ้นไปนะคะ ถ่ายแบบช้อนขึ้นไปมันจะได้เก็บให้มันครบแกรนด์แคนยอนแบบนี้นะ
Feeling so, I've been feeling so down.
สั่งมาตามนี้นะ ก็ที่นี่เขาให้1คน1ออเดอร์นะคะ มากี่คนก็ต้องสั่งตามนั้นนะ ก็เลยได้กันมาคนละอย่างนะคะ เราก็มานั่งกินตรงนี้ ตรงนี้วิวแบบ วิวนี้อ่ะ สุดปัง ชิมก่อนเดี๋ยวชิม
พี่ปากไปขอซ่อมอีกอันแหละ
อร่อยดีนะชีสเค้ก
ไปขอซ่อมให้หน่อยดิอีกอันหนึ่งจะลองกินหน่อย การเป็นผู้ชายก็เป็นอย่างเงี้ย
น้ำอร่อยไหมเมฆ
อร่อยดีอร่อยดีนะคะอันนี้เป็นเมกาโน่ค่ะเราเลือกเมล็ดเป็นฮอนดูรัส
น้ำอะไร ถือว่าดี
มันจะมีใช่ใช่ใช่ถือว่าดี จะมีความวิสกี้เบา
แต่ว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวรีบกินรีบไปดีกว่าค่ะ
Yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down? Yeah. No friends of mine, no friends of mine.
ไม่ชิดนิดนึงอย่างเงี้ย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 
จริงจังมาก จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจัง จะถ่ายแค่เงาเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไปได้แล้วไหม แม่มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร มาถึงร้านที่2แล้วจ้า ที่นี่กราฟควอเตอร์นะคะ เป็นสาขาใหม่ของกราฟนะ เรายังไม่เคยมา สวยมาก มีความแบบ ไม้ๆอ่ะ มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะ ทางนั้นทำคอนเทนต์นะคะ เป็นแบบนี้ เข้าไปข้างใน
ใช้คำพูดแบบว่า
ได้มาแล้ว อันนี้เราสั่งเป็น Indian นะคะ Indian คืออะไรอ่ะ คือเป็นกาแฟกับฟักทอง ไม่เคยกินเลย น่ากินมาก ดีมีวิปครีมด้วย น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาลองกิน
I just want a peace of mind, throw it back one time. Up on me like that, I be out my mind. Yeah, no love, no love, no love with the boy.
มาจอดรถตรงที่จอดรถ10 บาทนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อแบบพวกกระเป๋าสานอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างของเราอ่ะจะมากินข้าวตรงร้านใต้ถุนบ้านนะ ก็มาจอดตรงนี้สะดวกกว่านะคะ ตรงริมถนนนี่มันขาวแดงอ่ะ แล้วก็เหมือนเห็นตำรวจเขาเตรียมมาล็อกล้อด้วยเนอะ ก็เลยจอดแบบ ตรงนั้นสบายใจกว่า ตอนนี้เดินจากที่จอดรถ10 บาทแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินไปทานข้าวเช้านะคะ ร้านที่เราเล็งมาก็คือ ร้านใต้ถุนบ้านนะ เป็นร้านที่ขายพวก โจ๊กขนมปังปิ้งโอวัลตินไมโลอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ เดี๋ยวต้องเดินไปดูกัน แต่ตอนเนี้ยเชียงใหม่ไม่หนาวแล้วนะแม่ ร้อนมาก แล้วดูแม่แต่งตัว ดูแม่แต่งตัว โอ้ย ร้อนแทน ร้อนมากแม่ ถึงแล้ว นี่ไป
โอ้ยวันจริง
โหเราถูกเรียกเขามาโอนติน
คนเยอะอะ สรุปไม่ได้กินนะจ๊ะ
พรุ่งนี้อะไรล่ะพรุ่งนี้เราอยู่ไหน
คนเยอะมาก
ทางนั้นได้
สรุปก็คือไม่ได้กินนะจ๊ะ ใต้ถุนบ้านคนเยอะมาก ตอนนี้คือประมาณกี่โมงนะเมฆ9 โมง 10 โมง คือถ้ามา 10 โมงวันหยุดอะไรเงี้ย คนเยอะมากเลยนะ ก็อาจจะไม่ได้เข้านะคะ ตอนนี้คือถ้าจะกินก็คือต้องรอคิวเป็นคิวที่ 11 ประมาณชั่วโมงนึงไม่น่าจะไหวอ่ะ ก็เลยคิดว่าจะไปต่อแล้วนะจ๊ะ อดจ้า เสียใจอ่ะ อดกิน ได้มาแล้ว เฮ้ย น่ากินนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแม่
ก็เมื่อกี้เราอ่ะไปร้านใต้ถุนบ้านเมื่อกี้เราไปร้านใต้ถุนบ้านใช่ปะแล้วคือคนตุ้มเยอะมากต้องรอคิวไปแบบเออคืออดกินไงก็เลยต้องแบบหาทางเดินมาตอนนี้เรามาที่ไหน
อดกิน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ อะไรอะ
ก๋วยจับช้างม้อย
ก๋วยจั๊บช้างม้อย ก็คืออยู่ใกล้ๆกับตรงลานใต้ถุนบ้านพอดีเดินมาประมาณแบบสัก5นาทีเนาะ5นาที5นาทีนะแต่ว่า
ใต้ถุนบ้าน ประมาณ 400 เมตรอะแม่
ประมาณ400เมตร แล้วร้านนี้ไม่ใช่ธรรมดา ร้านนี้เขาได้มิชลิน2ปีซ้อนด้วยนะทุกคน ซึ่งก๋วยจั๊บมาแล้วหน้าตาดีมาก แม่ชิมยัง
แม่ยังไม่ชิมแม่ปรุงอยู่เอ้ยแม่ไม่ต้องปรุงสิแม่ต้องชิมแบบไม่ปรุง
แม่ชิมหน่อย
อร่อยนะ
ดีไหมน้ำซุปดีไหม
ดีน้ำซุปดีน้ำซุปร้อนๆเลยชอบ
น้ำซุปดี ไปกินกัน location ของร้านก๋วยจั๊บช้างม้อยก็คือจะต้องเดินเข้ามาในซอยแบบนี้นะ มันจะมีความเหมือนเป็นแบบ เป็นซอยที่อาจจะเป็นตลาดเก่าอะไรประมาณนี้เนี่ยเป็นโซนเหมือนแบบตลาดชุมชนอะไรแบบนี้นะคะแล้วนี่ก็คือร้านนะ
พ่อพระเจ้าทันใจ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่พระธาตุดอยคำนะคะก็
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
แดดร้อนนิดนึงเนาะ
แล้วก็ขอพรจากท่าน
เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้ขอพรมาแล้วของเมฆเป็น
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ขอพร
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ส่วนของเราเป็นมาแก้บนนะคะ
ก็คือที่เนี่ยเขาจะให้มาแบบสามารถมาบนได้ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากมีอะไรอยากให้ <laughs> อยากสำเร็จอยากจะสำเร็จอยากทำอะไรตามที่เราแบบคิดว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันสำเร็จก็มาแก้บน ซึ่งที่เนี่ยเขาจะแก้โดยการที่จะต้องถวายเป็นดอกมะลิเท่านั้น ก็จะมีขายตามทางที่ขึ้นมาหรือว่าจะมาซื้อตรงแบบก่อนเข้ามาวัดก็มีเหมือนกันค่ะ ส่วนเรามาครั้งแรกก็มาขอพรก็ซื้อดอกมะลิจากข้างล่างเหมือนกันนะคะมาถวายพระเจ้าทันใจ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำ
เดี๋ยวเราเดินลงไปนั่งสองแถวลงไปข้างล่างนะคะ คือจริงๆอ่ะมันสามารถขับรถขึ้นมาได้ แต่ว่าตอนจังหวะที่เราขึ้นมาเหมือนเขาปิดก็เลยต้องขึ้นเป็นสองแถวรถแดงอันนั้นอ่ะขึ้นมานะ ตอนลงก็เลย เนี่ย ตอนลงก็เลยต้องลงไปหารถแดง แล้วดู ถ้าล้มขึ้นมานะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราคืนนี้ชื่อว่าชนบทนะ ก็อยู่ที่ตรงแม่ลายนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาเช็คอินที่พักก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรารอรถมารับจะไปเที่ยวกันที่แม่กำปองนะคะ ที่ชนบทนะก็จะเป็นที่พักติดริมแม่น้ำไม่ติดริมลำธารสิไม่ใช่แม่น้ำตรงนี้เลยทุกคน ก็จะได้นอนฟังเสียงน้ำไหลทั้งคืนเลย แล้วก็บ้านพักของที่ชนบทนะคะ เขาจะมี2หลังนะ อันนี้เป็นหลังแรกนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะให้แม่มาแช่ เราจะได้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์สวยๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น น่ารักมาก ดู มีความแบบ มีความละมุนนะมันเป็นสีแบบสีครีมน้ำตาลนะคะ หลังนี้มันจะโทนนี้นะ แล้วก็นี่ มีความคริสต์มาสด้วยจ้า ชอบอ่ะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกหลังนึงนะคะ ก็อีกหลังนึงเราก็นอนเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นผู้ชายนอนนะคะ นี่เป็นบ้านที่ผู้หญิงนอนกันนะคะ ก็เดี๋ยวพาขึ้นดูข้างบนดีกว่า ข้างบนก็น่ารัก ชั้น2ก็จะต้องปีนขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะเป็น feel แบบห้องใต้หลังคา ว้าว แล้วก็ ห้องนอนจะอยู่ตรงนี้ นี่ห้องนอนค่ะ ก็จะเป็นความใต้หลังคาทุกคน แล้วก็มีหน้าต่างนะ แล้วก็นี้เป็นตรงเตียงค่ะ มีความบ้านเล็กในป่าใหญ่เนาะ น่ารักอ่ะ แล้วก็ เขามีห้องน้ำในตัวนะคะ ตรงนี้เลย คือสมมุติว่าถ้าเรา ต้องการจะเข้าห้องน้ำตอนดึกอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วย แล้วก็นี่ อันนี้เจ๋งมาก เดี๋ยวจะทำให้ดู น้องเป็นเตาผิงอ่ะ เพิ่งเคยเห็นเป็นเตาผิงที่น่ารัก แต่เป็นของจริงด้วยนะ มันร้อนออกมาจริงๆอะ แต่เป็นเตาผิงแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้จะได้นอนกี่องศาแล้วจะต้องใช้เตาผิงไหมนะ เดี๋ยวเราต้องพักเรื่อง การทัวร์บ้านพักไปก่อนนะคะ เพราะว่ารถที่จะมารับเราไปแม่กำปองมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งรถไปกันจ้า ถามหน่อยนี่มาที่เดียวกันหรือเปล่าถามหน่อยมาด้วยกันหรือเปล่า ทำอะไรอ่ะ
แม่ทำไม
เพื่อความมั่นคง
ท่านั่งรถแดงท่านี้ ใครจะไปหาที่อื่นได้ยังไง ก็ต้องที่นี่แหละ ขึ้นมาข้างบนตรงแม่กำปองแล้วนะคะขึ้นมาตรงร้านกาแฟข้างบนนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ร้านอิงดาวแม่กำปองก่อนนะคะเพราะว่าร้านระเบียงวิวเมื่อกี้คนเยอะ เฮ้ย ร้านนี้เหมือนคนน้อยกว่า น่าจะดูชิลกว่า แต่ก็เป็นวิวหมู่บ้านอยู่นะแต่ตอนนี้เรามาตอนบ่ายแล้วแดดแรงไปหน่อย
เมื่อกี้เราผ่านในถนนพวกนั้นมาเหรอ
แทบอ้วกอะ นี่มาลองกิน ทีรามิสุชีสเค้กนะคะนี้ เอ้ยอร่อย มันก็จะมีกลิ่นกาแฟนิดนึงแล้วก็ชีสก็จะเปรี้ยวๆตัดเลี่ยนจากการนั่งรถเมื่อกี้ได้อยู่
ตอนแรกว่ามึงจะสั่ง red velvet
เห็นคนข้างๆกินดูน่ากินเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ดูน่ากิน
ท็อปช้อปปี้ถึงเกณฑ์
อร่อยดีอะ
ขอเชิญชวนสมัครเข้า
ฝากบอกมึงไปซื้อตอนไหนวะ
งาน
เดี๋ยวกำลังจะลงไปตรงโบสถ์กลางน้ำในหมู่บ้านแม่กำปองกันนะคะ น้ำใส
I stood up at the dark side of the blue, looking out for a half side to the truth. 'Cause don't it feel like a wind up doll just left on the loose?
ทุกคนบ้านแม่กำปองนี่มาจากดอกกำปองนะ นี่ใช่ไหมดอกกำปอง
ตรงข้ามกับดอกกำปองก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับ
ไหนอะ
นู่นไง
เน่ดูดอกกำปองก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูดอกลำโพง ดอกเล็กนิดเดียวเองอะ
อืม
นี่คือดอกลำโพงค่ะ
Now the only consolation prize.
ถึงแล้ว อันนี้ที่เราอยากมาที่เทดดูคอฟฟี่เพราะว่า เราอยากจะมาเดินสะพานเชือกตรงนี้นะ
ไม่จะจากข้างล่างได้ป่ะจากด้านโน้น
ตอนนี้ร้านจะปิด 4:30 นะคะ เรามาถึง 4:13 แม่ จะทันไหม ยังลงต่อไปอีก เพราะต้องเดินลงไปที่ตรงข้างล่างเลย
ใช่แล้วขึ้นสะพานอันนี้กลับนะ
หมายความว่าเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นอีกเหรอ
ใช่ดิ
แม่กำปองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ควรจะมีข้อเข่าดีนะคะ เพราะว่า มันก็จะมีทางอะไรแบบเนี้ย บันไดลงไปขึ้นมา
Consolation prizes, maybe that the simulation got it right. And in that flash of light,
เมนูที่สั่งมาแล้วนะคะ มา4คนก็ต้องสั่งคนละเมนูนะ ของเราเป็น เพชรดุมอคค่าคาราเมล เพชรดุคาราเมลมอคค่าประมาณนี้ อร่อยอ่ะ เหมือนมีความ พอมันมีความคาราเมลแล้วมันเหมือนกินขนมเลยอ่ะ เหมือนกินบานอฟฟี่เลยอ่ะ อร่อยเนาะ เพชรดุคาราเมลมอคค่าค่ะ ดี
Are we the sum of all our wasted time? Because this life is brief and no one truly knows the pain you keep, but still beneath the bittersweet, I need it endlessly.
ตอนนี้เรากลับมาที่พักแล้วนะคะ ที่ชนบทเขามีจัดเซต afternoon tea ให้ด้วยแม่ น่ารักมากๆ
อันนี้เขาให้ฟรีเลยเนาะ
ใช่ มันมาพร้อมกับที่พักที่เราจอง
ของเรา2ห้องเขาก็ให้มา2เซตแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเริ่มเสิร์ฟตอนประมาณบ่าย 3นะ แต่พอดีเราไปข้างนอกมาก็เลยมาเสิร์ฟกันตอนนี่5 โมงแล้ว
ที่เรากลับมา
Now Jane, standing over in a nightgown. She's got the phone cord twisted round her finger. She's a sight to see. See Jane, why you staring out the window? Oh, with the red eyes, tell me his name has got you tangled up. Now Jane, she's a lover like a pipe She's got the pink sunglasses.
มาเชียงใหม่ทีไรก็เหมือนได้มาเปิดหูเปิดตา มาชาร์จแบตให้กับตัวเอง สนุกแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่มาเลย ยังมีอีกหลายที่ที่รอให้เราได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ แล้วมาติดตามกันต่อกับเชียงใหม่ EP หน้านะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยว ไปกิน ไปพักที่ไหน ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ NonNunNee ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย